ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง ที่แรกว่าจะประกอบเลย แต่ดูๆแล้วบางชิ้นบางตัวอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ดูอาจจะผิดพลาดได้เสียหายได้ครับ <laughs> ทำเสียหายได้ก็จะทำถอดตัวเดิมออกเปลี่ยนตัวใหม่เข้าให้ดูแบบละเอียดเลยครับละเอียดละเอียดเลย ถอดตัวเดิมออกแล้วก็เอาตัวใหม่เข้าทีละตัวทีละตัวให้ดูกันเลยครับ สำหรับวิธีถอดก็ไปดูย้อนดูคลิปหลังๆนะครับ วิธีถอดแต่ละตัวนะครับ ถอดออกแยกออกมานะครับ แต่อันนี้จะ ใส่โอริง ถอดตัวเก่าเปลี่ยนตัวใหม่ให้ดูครับชุดซ่อมก็ นะครับสั่งได้ครับ193 บาทนะครับ193 บาท หักค่าส่งออก50 บาท ก็จ่ายไปทาง143 บาทนะครับ ตัวอย่างตัวนี้ครับอย่างตัวนี้ นี่ จะเปลี่ยนหัวตัวนี้เลยครับชุดซ่อมมาเราไม่ต้องไปถอดเปลี่ยนลูกยางอะไรครับเปลี่ยนหัวเลยครับจะถอดยากครับบางคนจะไม่เข้าใจ มันจะลื่นนะครับ นี่ครับ เอาชิมล็อกจับแล้ว ก็หมุนออกนะครับหมุนออกตัวนี้มันพอตัวนี้มันลื่นตัวนี้ก็หาอะไรหนีบไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นรอยครับเป็นรอยไม่ลื่นนะครับ ไม่เดี๋ยวจะเป็นรอยวิธีการก็คือ นี่ตัวสลักครับสลักตรงที่มันดึงปลายนะครับที่เราถอดออกมาครับจะเป็นสลักใช่ไหมครับแล้วก็แหย่เข้าไปเลยครับ หมุนตัวนี้เลยครับหมุนตรงสลักนะครับ แล้วก็จับฝั่งคีมล็อกไว้นี่ครับ ก็หมุนเลยครับนี่ให้ดูชัดๆนี่ครับ ลักษณะนี้ อย่างตัวนี้นะครับบางคนจะไม่เข้าใจบางคนจะเอาคีมมาจับเดี๋ยวก็ เบี้ยวงอครับเดี๋ยวก็บิดเบี้ยวงอเสียทรงนะครับนี่ครับ ตัวสลักเริ่มนะครับนี่สลักที่ถอดออกแล้วครับ มาหมุนเลยครับ นี่หมุนอย่างนี้ นี่ครับ เราจะเปลี่ยนตัวนี้ให้ดูก่อน ครับ ครับออกแล้วนะครับ นี่ จะแยกตัวเดิมออก ตัวเก่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่มาไว้ฝั่งนี้ นี่หัว นะครับ นี่ตัวใหม่ เห็นไหม ครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะหมุนเข้าเลยครับ หมุนเข้าเลย นี่ครับหมุนเข้าไปเลย นี่ครับที่บอกเห็นชัดๆเลยครับนี่ตัวกลมๆนี่จะสึกครับเดี๋ยวให้ดูตัวเดิม นี่ครับ โอริงตัวกลมๆนะ นี่ครับมันจะเสมอกันเลย จะไม่กลมมันจะไม่มีโผล่ยื่นออกมานะครับจะอัดแรงอัดไม่ได้ครับแรงอัดไม่มีเลยครับตัวนี้ จะไม่มีแรงอัดเลยนะครับตัวใหม่ครับตัวใหม่ดูตัวใหม่เห็นไหม โอริงกลมๆเนี่ยมันจะ ใหญ่ขึ้นมา โฟกัสไหม นี่ครับ นี่ครับตัวเดิม ตัวเดิมไม่มี เทียบระหว่างสองตัวเลย นี่ ครับ โอริงตัวนี้ ต่อไปก็มีเปลี่ยนนะครับโอริงปลาย พวกโอริงปลาย มีเปลี่ยนนะครับ หมุนเข้าไปเลย ครับตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้แล้ว นี่ของเดิม ตัวต่อไป ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน บางคนจะตัวเล็กๆบางคนตัวไหนตัวไหนตัวเล็กตัวนี้ เส้นเล็กๆตัวนี้อยู่ตรงไหน นี่ครับอยู่ตรงนี้ เส้นเล็กๆดูเส้นเล็กๆนะครับ นี่ เห็นไหม นี่ครับ เส้นเล็กนี่ เส้นเล็ก อะไรนี้ เปลี่ยนให้ดูทีละตัวเลย สกปรกก็ทำความสะอาดก่อนนะครับเช็ดทำความสะอาดก่อน ตอนแรกว่าจะประกอบเลย ดูบางท่านอาจจะไม่เข้าใจคนไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจนะครับ นี่ก็ตัวนี้ จิ้มออกเลยครับตัวนี้ สองตัว สองตัว สองตัวนี้จะขนาดเท่ากันนะครับ วัดดูครับวัดดู เท่ากันนะครับสองตัวนี้ เปลี่ยนไปเลย2ตัวนี้ ครับ เข้าง่ายๆครับตัวนี้ เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวจะ ไปใช้งานแล้วก็จะมี อัดไม่ได้เต็มที่อัดไม่เข้าอัดแล้วเด้งครับนี่ตัวหนึ่งตัวนี้ครับจะมี2ตัวข้างในนี้ครับนี่บางท่านจะไม่เปลี่ยนตัวนี้ครับ ไม่เปลี่ยนตัวข้างในนี้ ไม่เปลี่ยนตัวข้างในก็ข้างในนี้ก็ ไม่อัดนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นไขควงแบนหมุนออกนะครับ หมุนออกซ้ายทุกอย่างครับออกซ้ายหมดครับ หมุนออกด้านซ้ายหมด นะครับ นี่คือฝามัน จะกินออกมาให้ดู ทีนี้จะมี2ตัวนะครับมีโอริง2ตัวข้างในนี้1ตัว จะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ2ตัวนะครับ2ตัว ไม่มีแล้วนะครับ ก็เอาอะไรเช็ดหน่อย ทิชชู่นะครับง่ายดี ทิชชู่แย่ก็ไปหมุนหมุนหมุน วัดดูครับตัวขนาดเดียวกัน นี่คือตัวนี้นี่ครับ นี่ครับ เมื่อกี้จิ้มออกมาง่ายนะครับเมื่อกี้จิ้มออกมาอย่างง่ายเลย ใส่เข้าไปจะตึงครับจะแน่นๆใส่ตัวใหม่เข้าไปมันจะแน่นๆครับ จะไม่หลวม นะครับ มันจะแน่น จะฟิตนะครับจะฟิตเป็นของใหม่นะครับ จะฟิตเป็นของใหม่เลยครับ ต้องยัดตัวแรกเข้าไปก่อนครับมันจะเด้งออกมา ยัดตัวแรกเข้าไปก่อน ใส่ตัวที่สองเข้าไป ก็หมุนฝาปิด ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนฝาปิดครับ ให้ดู ทีละขั้นตอนนะครับ โครงแบนหมุนปิด นะครับ ตัวนี้ชุดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ชุดนี้ก็มี2 3 4 5 ตัวครับชุดนี้นะครับชุดนี้ แต่ตัวนี้ไม่มีมานะครับตัวนี้ เป็นยางรองเฉยๆนะครับถ้ามันขาดก็ยางในรถ ยางในรถตัดใส่ได้ครับตัดใส่แทนนะครับแค่ลองตอนสูบลงกระแทกเฉยๆครับตัวนี้ไม่มีแถมมาไม่มีมาให้นะครับตัวนี้ นี่ครับชุดนี้ก็5ตัวครับชุดนี้ เอาหมุนเข้าก่อนหมุนตัวนี้เข้าเนี่ย ชุดนี้ มาชุดนี้ ชุดนี้ชุดที่อยู่ตรงนี้นะครับ ชุดนี้ เห็นไหม นี่อยู่ตรงนี้ ก็จะมี ตัวเดียวครับตัวนี้ มีตัวเดียวแล้วก็มี หมุนตรงนี้ด้วย นี่ครับ จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ หมุนตรงนี้ออกมา ให้ดูชัดๆชัดๆเลย ที่จะหมุนอยู่2ตัวนะครับ2ตัว จะมีหมุนคล้ายๆกันนะครับฝาหมุน ออกมาจะมีสปริงครับสปริง จะมีสปริงตัวนี้ต้องล้างนะครับต้องเอามาล้างนะครับ สปริงคือ สปริง2ตัวนี้นะครับ เยิ้มเลยครับดูครับ ดำปีเลยดำปีเลยครับตัวนี้ เช็ดก่อน จะดูออกมา ตัวนี้อย่าใส่ผิดนะครับตัวนี้จะเป็นเข็มนะครับ สปริงแล้วก็เข็ม คล้ายๆเข็ม คาบูนะครับครับมันจะอยู่ด้านนี้นะครับ อย่าใส่ผิดด้านนะครับ นี่ครับ อย่าใส่ด้านนี้ขึ้นมานะครับ ด้านนี้เข้าไปครับนี่ ครับ ข้างในสกปรกครับต้องไปทำความสะอาดก่อนนะครับ ข้างในท่อสกปรกเลยเดี๋ยวไปทำความสะอาดก่อนครับ เดี๋ยวทำความสะอาดก็จะหยุดไว้ก่อนครับเดี๋ยวไปทำความสะอาดท่อก่อน ก็ทิชชู่ครับทิชชู่เช็ดล้างนะครับผ้าก็ได้ครับ นะครับแล้วตรงหัวนี้ก็จะมีลูกยางโอริงนะครับตรงหัวนี้ก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ ตรงหัวนี้เดี๋ยวเช็ดออกก่อนจะให้ดู นี่ครับ ถอดออกมาแล้วเห็นไหม นี่คือโอริงมัน นี่ครับ โอริง ตัวนี้ก็คือตัวเล็ก ครับ ตัวเล็กที่มี2ตัวนะครับมีตัวเล็ก นะครับ ของเก่ามาใส่นี่ สปริงก็จะเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนสปริงด้วย ก็จะใส่โอริงแล้วก็ใส่สปริง ตัวข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ใส่สปริงครับ ใส่โอริงตอนใส่ไม่ยากนะครับแต่ตอนถอดยากครับตัวนี้ ใหญ่ก็ใส่ก็สวมปั๊บเข้าไป แต่ตอนจิ้มออกยาก ตัวเดิมมันจะมีรอยขาดๆนะครับรอยแตกแข็งด้วยครับเนี่ย จับดูมันจะแข็ง แข็งครับจะแข็งแข็งเลย จับดูมันจะไม่เด้งดึงถึงนิ่มๆนะครับ นี่ครับ ของใหม่นะครับจะนิ่มๆครับเนี่ย มันจะนิ่มครับจะนิ่มๆไม่แข็งครับ ครับตัวนี้นะครับตัวนี้กับตัวปลายครับที่อัดไม่ได้ครับแรงอัดได้ 400-500 ไม่ไปแล้วครับ <laughs> นี่ครับตัวนี้กับตัวเข็มนะครับ ก็จะใส่สปริงตัวใหม่ไปเลย ใส่ตัวสปริงตัวใหม่ เอาด้านใหญ่ ด้านใหญ่ขึ้นนะครับด้านเล็กมันจะมีเดือยมันอยู่ครับหมุนเข้าไปเลย เข้าเดือยมันไปเลย สวมเข้าเดือยมันไปเลยด้านเล็ก นี่ครับ เรียบร้อยตัวนี้ เทคนิคใส่สปริงใหม่ครับบางคนไม่เปลี่ยนก็ได้ครับสปริงตัวนี้ไม่เสียแต่อยากใส่เปลี่ยนใหม่ ใส่ยากนะครับไม่ใช่ใส่ง่ายนะครับนี่ ครับ มันจะยัดไม่ลงนะครับมันจะเล็กนะครับยัดลงไม่ลงเลยนะครับต้องเอาตัวนี้ เข้าไปขยายก่อนนิดนึงครับนี่ครับหมุนเข้าไป หมุนด้านขวานะครับหมุนด้านขวาเพื่อจะขยายสปริงนิดเดียวครับ ขยายให้มันใหญ่ขึ้นนิดเดียวครับนี่อย่างนี้ก็หมุนเข้าได้แล้วครับยัดเข้าได้เดิมๆเนี่ยยัดไม่ลงครับยัดยังไงก็ไม่ลงนะครับเดิมๆมัน แค่นี้ก็ยัดลงแล้วครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวตัวไหน ประกอบตัวนี้ก่อน จำได้ไหมถอดออกด้านไหนเมื่อกี้ <laughs> ทบทวนความจำครับ สปริงต้องออกโผล่มาอย่างนี้ครับ ครับ ครับ นี่ครับ ใส่น้ำมันนิดนึงก็ได้ครับสักหยดหนึ่ง น้ำมันหยดสักหยดหนึ่ง ครับละเอียดทุกขั้นตอน นี่ครับยัดเข้าไป ฝาปิด นี่ครับ ฝาปิด นี่ แล้วก็ตัวนี้ครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่ง นะครับตัวนี้ แน่นมากครับขาดออกเลยจะแข็งครับแข็งหมดเลยครับเนี่ย ทุกตัวจะแข็งหมดเลยครับ ปกติจะขาดยากนะครับถ้าของใหม่ๆนะครับจะขาดยากครับนี่แข็งหมดเลยครับ โอริงแข็งหมดเลย ทุกตัวจิ้มออกมาเนี่ยแข็งทุกตัวเลยครับ ตัวนี้ คือตัวนี้ครับตัวที่ขาดนะครับ นี่ครับคือ2ตัวนี้ นะครับ ใส่ก็ใส่จากด้านนี้นะครับ ด้านปลายลงมา นี่ครับ นี่ครับมันจะอ่อนนะครับ ถ้าของใหม่มันจะอ่อนนะครับไม่มีขาดนะครับไม่มีขาด จะนิ่ม อ่อนนิ่มยืดหยุ่นดีครับ ของใหม่ของเก่าแบบเมื่อกี้ครับจิ้มมาขาดเลยครับมันแข็งครับ ครับ ก็ลูดเข้าเลยครับง่ายๆครับ จัดระเบียบนิดนึง ดูมันเบี้ยวมันอะไรไหมครับ ตรวจดูนะครับ นี่ชุดนี้คือเสร็จแล้วครับชุดนี้2ชุด นี่2ชุด3ชุดเสร็จแล้วแล้วก็ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นี่ครับตัวหัวนะครับตัวหัวตรงที่ด้ามนะครับด้ามจับก็ใส่บอลตัวใหม่นะครับบอลตัวใหม่ บอลตัวเก่า บอลตัวเก่าบอลตัวใหม่ใส่เข้าไป นะครับ อยู่ข้างในนี้ครับอย่าลืมใส่บอลนะครับ <laughs> ถ้าไม่ลืมใส่บอลเนี่ยสูบยังไงก็ไม่เข้าแน่นอนครับ บอลอยู่ในนี้ ตัวเปลี่ยนตัวนี้ก่อน นี่คือตัวนี้ จิ้มอยู่ไหน ก็จิ้มออกมาเหมือนเดิมนะครับจิ้มออกมา ครับ แหลมแหลมแหลมนะครับ ไขควงแบนก็ได้ครับ เข้าซอกจิ้มเข้าซอกนี้งัดออกมาเลยครับ จิ้มเขานี่ก็งัดออกมาเลย ก็ไล่ด้วยครับ วิธีถอดครับ ก็ไล่ไล่ งัดออกมาไล่ออกมาด้วย นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็แข็งนะครับ นี่ก็แข็ง นะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปก็เสร็จนะครับใส่ตัวนี้ไปก็จบ ตัวนี้ไม่ตรงรุ่นนะครับตัวนี้ใหญ่ไปครับคู่นี้ มันใหญ่กว่าเดิมของเดิมครับต้องใช้ตัวเดิมครับตัวนี้ ต้องใส่ตัวเดิมเข้าไป ครับแต่มันยังใช้ได้ครับมันยังนิ่มอยู่ไม่แข็งเท่าไหร่ครับ ตัวนี้มันใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับสองตัวนี้ นี่ครับใหญ่เลยครับ ใช้ไม่ได้ครับ <laughs> ใหญ่เลย เดี๋ยวใส่ให้ดูครับ ใหญ่ครับ ใหญ่กว่ามากเลย ลงมาผ่านตัวนี้ได้อีก <laughs> ครับ มันจะเข้ากระบอกไม่ได้นะครับตัวนี้ เวลาใส่กระบอก มันจะเข้าไม่ได้ครับ ผิดนี่ครับ ผิดรุ่นครับ ตัวนี้ ผลิตมาผิดครับ <laughs> ผิด ตัวนี้จะเข้าได้ครับยังเข้าได้ถ้าใส่ตัวนั้นเข้าไม่ได้แน่นอนครับ ก็เสร็จครับก็จะประกอบ แค่ก็ประกอบเข้าตามเดิมครับ อย่างนี้แค่นี้ครับ ก็จบครับ ก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับที่ผมซ่อมมาครับที่เปลี่ยนครบชุดอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนครบชุดนี้ก็ใช้งานได้ปกติครับปกติ ต่อไปก็แรงอัดเริ่ม สูบฝืดสูบยากอัดไม่ค่อยเข้า ใช้แรงเยอะเด้งคืน นี่ครับ ก็เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนครบชุดเลย แต่ที่สำคัญนะครับหลักๆนะครับหลักๆก็ตัวนี้นะครับ หลักๆนี่ครับ ตัวนี้เลยครับเนี่ย ตัวนี้เปลี่ยนทั้งหัวเลยครับ นี่ครับสำคัญนะครับตัวนี้ตัวหลักๆเลยครับนี่คือ ตัวที่อัดแรงครับอัดแรงดันตัวนี้เลยครับรีดลมครับรีดลม ครับ รีดลมครับตัว ข้างในนี่นะครับนี่ตัวข้างในนี่ พวกข้างในนี่ตัวหลักๆนะครับสำคัญแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วครับ ตัวที่สำคัญนะครับสำคัญข้างในนี่ เปลี่ยนไปหมดแล้วเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับก็ ครับก็ต้องหยดน้ำมันใส่ด้วยนะครับเวลาประกอบ สัก 2-3 หยดนะครับ ทาไปเลยก็ได้ครับ ครับผมก็ทดสอบแล้ว สูบ 3,000 เบาๆเลยครับ เบากว่าตัวนี้อีกครับตัวนี้ที่เปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับที่เปลี่ยนชุดโอริงไปเมื่อกี้นะครับ แต่ตัวนี้ตัวที่เปลี่ยน ชุดโอริงที่แถมมา กับสูบที่ตอนซื้อนะครับ แถมมากับตอนที่ซื้อนะครับมันไม่มีตัว โอริง ชุดนี้นี่ครับที่มีชุดนี้ให้ครับชุดนี้ ไม่มีชุดนี้ให้นะครับตัวนี้ที่ซื้อชุดซ่อมมามีตัวนี้นะครับเปลี่ยนตัวนี้ไป สูบง่ายกว่าตัวนี้อีกครับ ตัวนี้ก็สูบได้ 3,000 แต่จะหนักกว่าครับตัวนี้จะเบาครับสูบเบาๆเลยครับ 3,000 สูบเบาๆเลยอัด 3,000 นี่เบาๆเลยตัวนี้จะหนักครับจะเหนื่อยครับ <laughs> สูบ 3,000 นี่จะเหนื่อยจะหอบขึ้นอยู่ครับ 3,000 ตัวนี้จะปกติครับธรรมดาไม่หอบไม่เหนื่อยครับตัวนี้ ที่เปลี่ยนตัวนี้ไปนะครับเมื่อกี้นะครับเปลี่ยนชุดหัวตัวนี้ไปเลยครับที่ชุดซ่อมนะครับ แต่ที่แถมมากับสูบ มันจะไม่มีตัวนี้แถมมานะครับ เปลี่ยนไอ้แกะเปลี่ยนนะครับ ถอดเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ถอดชุดทั้งชุดเลยครับเปลี่ยนทั้งชุดทั้งชุดเลยครับสูบเบาๆเลยครับจากสูบไม่เข้านะครับสูบไม่มีลมออกเลยครับ ไม่ <laughs> มีแรงดันเลย นี่ตัวนี้ 3,000 สบายเลยครับทดสอบแล้วครับผมก็สนใจก็ ชุดนี้โอเคครับ193 บาทนี่ครับ193ก็หักค่าส่ง50ก็เหลือ143ครับ นี่ครับชุดนี้ครับครบเซตเลยครับ จบแน่นอนฝากด้วยครับจ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม